ดีครับลุงสวัสดีครับลุง
มันไขมัน สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เออก็ผม
ครับ
นายดอกไม้นะ
ครับ
ข้าวหมูแดงหน้าเก๋ง
ครับครับ
ผมก็มีข่าวดีจะมาบอกสำหรับคนที่เป็นไตเสื่อม
ครับ
ไม่ใช่ไตวายไตเสื่อมไขมันนะครับ
ครับครับ
เป็นไขมันก็ผมก็จะแนะนำนะได้กับตัวผมเองคือครอบครัวผมและพรรคพวกผม
ครับครับ
ที่เป็นไตเสื่อมผมเนี่ย เสื่อมมา สามจุดหก
ครับครับ
เมียก็ สามจุดห้า
โอ้
แล้วผมก็ไปอ่านใน เฟซบุ๊ก เจอว่า แม่เขาว่า เป็นไตเสื่อมมากเลยหมอให้หมอนัดให้ไปฟอกไต
ครับครับ
เขาก็เลยลองเอาไข่ขาวกับน้ำข้าวดูไข่ขาว
ไข่ขาว
ไข่ขาวนะเอา
ต้มแล้วนะลุงนะต้มแล้วนะ
ไม่นี่
ยังไม่ต้มเหรอ
จะพูดให้ฟัง
ครับครับ
ไข่สดๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาตอกแล้วเอาไข่แดงออก
อ่าไข่แดงออกเหลือแต่เมือก
เออ เอาไข่แดงเหลือแต่เมือกเหลือแต่ไข่ขาว
ครับครับ
เช้าเนี่ยสามฟองเย็นเนี่ยสองฟอง
ครับ
ชงกับน้ำข้าวเดือดๆร้อนๆน่ะ
น้ำข้าวคือต้มข้าวเหรอน้ำต้มข้าว
ข้าวที่มันหุงแล้วเนี่ยข้าวที่หุงอยู่
ข้าวหุงแล้ว
หรือว่าน้ำข้าวที่ตามร้านเราก็ไปซื้อมา ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
ครับ น้ำข้าวน้ำข้าว
น้ำข้าวน้ำข้าวต้มอ่ะ
อ๋อน้ำข้าวต้มอ๋อโอเคครับครับครับ
เออน้ำข้าวต้มอ่ะเออ น้ำข้าวต้มอ่ะ
ครับครับ
เราก็ไปซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
ครับ
พอถึงเวลาแล้วก็เอาน้ำข้าวเนี่ย มาอุ่นให้มันเดือดๆเลย
ครับ
แล้วก็เทไปในไข่ขาวที่เราเตรียมพร้อมไปแล้วใส่ในภาชนะเนี่ย
อ๋อ
เออใส่เดือดๆแล้วมันร้อนเยอะๆนะ
ครับครับ
พอพอเราใส่ภาชนะพอร้อนเยอะๆเราก็คน
ครับครับ
พอคนไข่ขาวกับน้ำข้าวมันก็จะสุก
ครับ
สุกมันจะสุกเป็นแบบพอดีอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วกินไปนะ คนที่ไปเป็นไตเสื่อมนะถ้ากินทุกวันวันละสองมื้อนะ
ครับ
ผมรับประกันว่าเดือนเดียวเนี่ยค่าไตลดเป็นปกติ
โอ้สุดยอดมากลุง
แล้ว แล้ว
<chuckles>
ไขมันไขมันตัวดีตัวไม่ดีต่างๆเนี่ย
ครับ
ลดทุกตัวเลยผมเนี่ย
ครับ
ขนาดไขมันตัวร้ายอ่ะสองร้อยสามสิบอ่ะผมไปกินเดือนเดียวอ่ะ
ครับ
ลดเหลือร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้โห ตอนนั้นลุงวิ่งเรื่องออกกำลังกายด้วยไหมครับ
ดีมาก ออกออกกำลังกายด้วยวิ่งด้วย ขณะที่ผมเป็นไตเสื่อมนี่ผมก็ออกกำลังกายอยู่นะไตก็ยังเสื่อม
ครับครับ โอ้ค่าไตลดลงด้วย
ไอ้คน ครับผม
โอ
แต่ผมจะแนะนำนะคนที่เป็นคนที่เป็นนักออกกำลังกายอ่ะ
้ ครับครับ
ต้องกินน้ำเยอะๆนะ
ครับครับครับ
ถ้าถ้าสักสี่ห้าโลเนี่ยกินได้ยิ่งดีเพราะไม่กินเนี่ยมันจะเป็นทำลายไต
โอ้
ไม่กินน้ำเนี่ยมันจะทำลายไต
ต้องต้องกินน้ำเยอะๆ
ครับผมกินอยู่บ่อยกินบ่อยๆ
เพื่อจะไปละลาย
ละลายไตให้มันไตไม่ทำงานหนัก
เอ่อละลายเส้นเลือดเลือดอะไรต่างๆอ๋อครับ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 โอ้สุดยอดลุงสุดยอดโอ้โชคดีมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ไตไม่ทำงานหนัก ครับครับผม สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดมากวันนี้มาวิ่งออกกำลังกายที่สวนนะฮะที่สวนในเมืองชลนะครับก็พอดีมาเจอลุงลุงก็
เออ
เอ่อวิ่งเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะครับก็ได้ข้อคิดดีๆปกติตอนนี้ลุง วิ่งฮาล์ฟมาราธอนอยู่นะครับ เห็นว่าสมัยหน้าจะลงมาราธอนแล้วเหมือนกัน <laughs> สุดสุดยอดมากครับสุดยอดมากขอบคุณมากครับลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ